กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกำลังจะไปทำงานครับก็เลยนั่งทำการบันทึกวิดีโอครับพี่น้อง โอ้ยฝุ่นคือหลายเลยพี่น้องรถบ้ากว่า หาเจ็ดคอนโซลรถแป๊บนึงกันครับ โอ้ยทุกคนน่าพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณพลังบวกทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมคลิปนี้จนติดจนเบิ่งจบครับพี่น้องบ่าวกวางก็จะทำการบันทึกวิดีโอนี้ประมาณ สิบห้านาทีครับลงในระบบเพื่อ ทำการส่งงานในระบบในแต่ละวันจะพยายามทำให้เป็นแบบ ประจำประจำครับสม่ำเสมอครับผมแต่บางครั้ง บ่าวกวางก็สิบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง ว่าบ่าวกวางบ่ได้เร่งนะครับบ่าวกวางค่อยๆเฮ็ดครับผม ไม่เป็นไรครับจะจบช้าจบไว ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ว่าบ่าวกวางก็เฮ็ดหลายช่องทางนะครับบ่าวกวางก็บ่อยากเร่งเร่งเร่งปานใดนะครับมันเมื่อยพี่น้อง เมื่อยหลายเมื่อยแบบเมื่อยหลายอย่างเลยต้องเพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาไปทำคลิปทำอะไรด้วยเพราะบ่าวกวางก็ต้อง ไปส่งงานทางระบบอีกช่องทางหนึ่งครับผมว่าบ่าวกวางเล่นหลายแพลตฟอร์มนะครับพี่น้อง เพราะว่าอีกแพลตฟอร์มหนึ่งบ่าวกวางก็สามารถ สร้างรายได้ได้ได้แล้วนะครับ ไปเฮ็ดคลิปแต่ว่าบ่าวกวางก็สินี่แหละครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปยาวอะเขาทั้งสร้างช่องช่องแดงอะช่อง YouTube อะ บ่าวกวางนี่แหละสิบห้านาทีอาจจะมีเป็นบางคลิปสามนาที ถ้าเป็นคลิปสิบห้านาทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปนี้แหละครับผมขับรถไปเรื่อยแล้วก็อาจจะเป็นการพูดคุย แลกเปลี่ยน อ่า ประสบการณ์ดีๆครับผมกันและกันครับผมเล่าสู่กันฟังจะประมาณนี้มากกว่านะครับพี่น้อง บ่าวกวางกับบ่แม่นสายให้ความรู้เด้อครับ บ่าวกวาง Channel ไม่ไม่ใช่สายให้ความรู้นะครับ เป็นลักษณะ <coughs> อ่าเขาเรียกว่าไม่มีสายไม่มีสายหมายความว่า อ่า เป็นลักษณะก็คือแบบมาเล่าสู่กันฟังมากกว่าเนาะเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง ว่าหมู่บ้านนี้บ่าวกวางได้ไป ทุ่งนามาเลยพี่น้อง ไปทุ่งทุ่งนามาครับ เพื่อนๆคอยติดตามคลิปของบ่าวกวางได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะมีกันค่อยๆทยอยลงครับผมบ่าวกวางก็บ่ได้ส่งคลิปทีเดียว อาจจะวันสองวันอาจจะมี คลิปเกี่ยวกับธรรมชาติทุ่งนาข้าวประมาณนี้ผมครับมามาฝากมาชมพี่น้องครับช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลของการทำนาปีเนาะ เดินทางไปอย่างดีครับไอ้เพื่อนเมื่อวาน เดินทางไปทุ่งนาอย่างนี้นึกว่าจะไปหว่านปุ๋ยเขาที่ในใดคุณพ่อคุณแม่เราหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ่าวกวางออกไปตอนสี่โมงเช้าออกไปซ้ำนี่แหละ ไปฮอดพุ่นก็ประมาณเกือบห้าโมง ครับ พอดีแกหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยในบัดนี้เราก็เราเลย เราเราก็เลยกลับกลับบัดนี้แกยังไม่ถึงบ้านนะแกกลับแกก็ไปแวะ ที่ไอ้คนรู้จักอะชาวชาวชาวไร่ชาวนามันใกล้ๆกันนั่นแหละแต่อยู่ห่างจากนาประมาณ ประมาณโลนึงหรือบ่บ่ถึงโลดอกบ่าวกวางก็บ่รู้เนาะ เออเลยได้ก็เลยได้แค่ไปถ่ายคลิปเฉยๆบ่ได้ไปซอยซ้ำ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเลาหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้แค่ไป <coughs> เขาเรียกว่าคือไปถ่ายคลิปนั่นแหละพูดง่ายๆครับผมดูแบบว่ามันไม่มีงานทำอะเนาะ มันบ่มัน มันบ่มีไป ไอ้ปุ๋ยเฮาไปให้เฮาไปหว่านนะครับบ่มีแนวเฮ็ดประมาณนี้ ก็เลยได้โอกาสถ่ายทำ คลิปช็อตคลิปยาวประมาณนี้นะครับรวมๆชั่วโมงนึงก็เลยกลับบ้านครับผมมาฮอดบ้านก็ประมาณเที่ยงพอดี เลยพักผ่อนเลยครับเมื่อวานก็เลยบ่ได้ไปงานเลยทีนี้ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่มามารับชม รู้สึกว่าช่วงนี้ บ้านฟ้านี่รู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องมือ โบนัสเนาะ เครื่องมือโบนัสประสิทธิภาพ เหรียญกำลังแล่นดีพี่น้องช่วงนี้พยายามโพสต์ โพสต์บ่อยๆครับผมว่าจะเป็นการโพสต์ข้อความเพราะว่า เพื่อนๆท่านใดที่ได้เครื่องมือหมายถึง โบนัสนะครับผม ก็คือ สามารถสร้างรายได้จากภาพนิ่ง คือเครื่องมือโบนัสประสิทธิภาพนะครับผมสามารถสร้างรายได้ จากข้อความที่เราโพสต์ลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะพี่น้องแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากการ สตรีมสดครับผมถ้าเกิดว่าค่าการเข้าถึงดีนะครับผม มีอย่างเดียวที่ว่าสามารถสร้างรายได้ได้สำหรับเครื่องมือโบนัสประสิทธิภาพก็คือเป็นคลิปคลิปสั้นนะพี่น้องบ่สามารถสร้างรายได้เขาเจ้ามีขอขอกำหนดขอกฎเกณฑ์อยู่ อันนี้แบบบ่าวกวาง เล่านะครับผมเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆทางช่องแดงฟังครับผมเผื่อแบบเพื่อนๆท่านใดที่มีสองเครื่องมือ เอ้ยไม่ใช่เล่นสองแพลตฟอร์มเหมือนบ่าวกวางทีครับผม ก็อย่าทิ้งโอกาสนี้ไปครับพี่น้องขยันโพสต์เอาครับถ้ามีเวลานะครับ ก็ลงประมาณสักสี่ภาพเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปตัวเองด้วยมันจะเป็น คะแนนจะทำให้ค่า engagement เราเพิ่มขึ้นถ้าคือแต่เราลงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ไป ตอบ เขาเรียกว่าตอบ คอมเมนต์ ตอบกับคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะขนาดเพื่อนๆก็ยังมีน้ำใจมาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปตัวเอง ครับเราก็ต้องมีน้ำใจกลับครับผมตอบคอมเมนต์ ก็อยู่ที่ใต้คลิปบ้านท่านเองนั่นแหละครับผม คลิปไหนที่ผ่านหน้าฟีดบ้านท่าน ก็อย่าพยายามปัดผ่านเด้อพี่น้องครับผมก็เหมือนกับบ้านแดงนี่เลยครับผมบ้านฟ้าก็เข้าไปชมคลิป เพื่อนให้จบไม่ว่าคลิปนั้นจะเป็น คลิปสั้นหรือว่าคลิปยาว แม้กระทั่งภาพนิ่งหรือว่าข้อความประมาณนี้ครับผมที่ผ่านหน้าฟีดบ้านท่าน ก็อย่าปัดผ่าน ครับผมพยายาม พยายามเล่นไปตามธรรมชาติถ้าเกิดว่าท่านเล่นไปตามธรรมชาติท่านไม่ปัด ปัดคลิปเพื่อนทิ้ง ทุกกิจกรรมของเพื่อนนะครับผม ค่า engagement ของของช่องท่านก็จะจะดีขึ้นมันจะบวกขึ้นเรื่อยบวกขึ้นเรื่อยครับผม เพราะว่าอัลกอริทึมของ Facebook เขาเนี่ยบอกเขาบันทึกไว้หมดเลยพี่น้อง ว่าเจ้าบันทึกไว้หมดครับผมก็เหมือนกับบ้านแดงเขาบันทึกไว้หมดเราทำอะไรกันประมาณนี้เราทำอะไรกิจกรรมอะไรเรา เราคิดอะไรอยู่ไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไรอยู่ก็เหมือนกันครับพี่น้องครับผมเราทำงานกับระบบเราทำงานกับ กับ เอ ไอ นะพี่น้องเนาะ บ่าวกวางก็เลยลงนี่แหละ ถ้าเป็นคลิปสิบห้านาทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปนี่แหละที่บ่าวกวางขับรถก็เป็นการลักษณะคือมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังแต่ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับ ธรรมชาติหรือว่าประมาณนี้ครับผมธรรมชาติหรือถ่ายทำข้างนอกอะไรเงี้ยบ่าวกวางก็จะเฮ็ดไม่ทำยาวนะเพื่อนๆบ่าวกวางก็เฮ็ดประมาณนี้แหละสามนาทีสี่นาทีห้านาทีก็เต็มที่ก็ห้านาทีส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสามนาทีกว่าๆนิดๆครับผมถ้าเป็นคลิปที่ไม่ได้นั่งอยู่ในรถเนี่ย เป็นนั่งถ้าเป็นแบบนั่งอยู่ในรถเนี่ยเราก็ พูดพูดไปเรื่อยเนาะ คำว่าพูดไปเรื่อยหมายว่าคือเราคิดออกสิ่งไหนเรามีเราคิดถึงเราคิด ประสบการณ์ดีในช่วงเวลานั้นออกเราก็พูดไปเลยประมาณนี้ครับผมเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ๆครับผมมือใหม่ๆหรือแม้กระทั่งมือเก่าๆนะครับผม ก็อาจจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ไปมันเป็นการแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันและกัน เพราะว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่ที่แรกเลยพี่น้องผมโลกออนไลน์โซเชียลเนี่ยครับผม ไม่มีในตำรับตำรามันเป็นประสบการณ์ และการที่เราต้อง อ่า มี จะมีพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีพรแสวงด้วยพี่น้องครับผมต้องมีพรแสวงด้วย อย่างมีพรแสวงก็คือหมายความว่าโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ในโลกโซเชียลเนี่ยสูงพี่น้อง เราอาจจะไม่ใช่คนเด็ดคนดังนะพี่น้องเนาะ เราอาจจะไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องโตแต่เรา เล่นไปตาม กฎระเบียบกฎเกณฑ์ ก็กฎกติกาของกฎกติกติกาแต่ละแพลตฟอร์มนั้นๆให้ถูกต้องก็เพียงพอแล้ว เหนื่อยแล้วก็พักครับพี่น้องครับผม เอาเหนื่อยเขาก็พักบ้างครับผมเขาว่าเป็นอย่างเนาะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเราเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะเราจะทำงานได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหมายความว่าแบบว่าวันหนึ่งอ่ะทั้งโพสต์ภาพนิ่งทั้งลงคลิปสั้นคลิปยาวให้แบบเป๊ะทุกอย่างเลยผมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับผมพี่น้องครับผม หนึ่งเดือนมีสามสิบวันหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันนี่จะทำให้ดีหมดทุกวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้อง มันก็ต้องมีการผ่อนผ่อนบ้างยานบ้างประมาณนี้เนาะพี่น้อง ในการส่งการส่งงานมีการผ่อนบ้างไลฟ์สดก็เหมือนกันนะเพื่อนๆท่านใดที่ไลฟ์สดเป็นประจำได้เนี่ยที่แบบว่าสามารถไลฟ์สดเป็นประจำประจำได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับผมผมยกนิ้วให้เลยครับผม บางทีเราบางทีเราอาจจะติดธุระอย่างนี้เนาะ บางทีเพื่อนบางท่านอาจจะไลฟ์สดสดไม่ค่อยเป็นประจำ ว่าแต่ละคน แต่ละเพจแต่ละช่อง แต่ละ user อาจจะว่าว่า ไม่เหมือนกันความปังว่าเหมือนกัน สังเกตดูมาเพื่อนๆหลายท่านบางท่านประสบการณ์บอกว่าบาง ทำมาประมาณสามช่องมันจะมีช่องนึงอ่ะที่ดีประมาณนี้ดีไหมคือดีดีดีเกี่ยวกับอะไรอ่ะดีเกี่ยวกับการไลฟ์สดเพื่อนอาจจะมาดูเยอะ บางช่องเพื่อนอาจจะเข้ามาอ่าเข้ามาดูไม่เยอะทั้งทั้งที่ จำนวนลูกเรือหรือจำนวนหลังคาเยอะเยอะกว่าอีกช่องนึงแต่ทำไม เอ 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 ไอ ท่าน เอ ไอ เขาคือมองว่าเขาคือนำนำนำส่งนำส่งว่าดวงตาสวรรค์มาให้กับช่องที่ลูกเรือน้อยทำไมเยอะประมาณนี้ครับผมเนี่ยมันขึ้นเนี่ยเขาเขาเรียกว่ามันขึ้นอยู่ที่ระบบพี่น้องเขาเรียกบอกว่าแต่ละยุทธแต่ละเพจ ความปังอ่ะ ความปังอ่ะไม่เหมือนกัน เลยบอกว่า ทุกทุกท่านทุกๆคนนี่มีโอกาส คือมาแบบช่องปังได้ ตลอดเวลาแล้วแต่ว่าช่วงเวลานั้นๆ เอ ไอ เพิ่นจะ นำส่ง คลิปเราไหมไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นนะพี่น้องครับผม แต่พยายามเล่นไปตามกฎเล่นไปตาม กติกา ของ partner นะครับผมของพูดง่ายคือถ้าเปรียบเทียบถ้าบอกง่ายๆคือเหมือนเป็นเด็กฝึกงานประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นสำหรับมือใหม่เด้ ถ้าเป็นมือเก่าแล้ว ก็ ดูที่เนื้อหาที่นี่พี่น้องเนาะว่าเนื้อหาของคลิปเข้านี่ จะดึงดูด ความน่าสนใจของ เอ ไอ บ่ ถ้ามีความสนใจและดึงดูดตรงหน้าของไอเสียใจไอ ดึงดูดความ สนใจ ของ เอ ไอ นะครับผมไม่ใช่ของเพื่อนเรานะครับผมเพื่อนจะนำทรงดีมากเนี่ยผมในส่วนของที่ว่าเพื่อนๆช่วยสนับสนุนนะพี่น้องเทียบว่าครับแม่นแม่นไอ เขาไม่ได้สนับสนุนเฉพาะ เพื่อนๆเราที่มีการสร้างปฏิสัมพันธ์อย่างเดียวเลยครับถ้าคลิปเราปังอาจจะนำส่งไปหาเพื่อนใหม่ๆจะประมาณนี้นะครับมันเป็นเรื่องของระบบเนาะ บอกว่าขอขอบพระคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่มาชมคลิปนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณ พลังบวกจากคุณพี่จากพี่ๆรุ่นพี่ครับผมครีเอเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาเป็นพลังบวกที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบไลฟ์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับห้องน้อยๆหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวของน้องกวางโฟก ชาแนลขอก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณทุกๆพลังบวกเลยนะครับตอนนี้ก็ล่วงเลยเข้ามาที่นาทีที่สิบสองแล้วอีกสามนาทีตัวน้องบ่าวกวางชาแนลก็จะทำการ หยุดกับการบันทึก ตอนนี้ก็รอสัญญาณไฟครับยูเทิร์นกลับเข้าที่หน้างาน <coughs> พัดลมเป่าดังพี่น้อง เป็นเหนียวๆคอหน่อยนึงครับ เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนจะ เขาเรียกว่าไงวะ ถ้าเป็นภาษาอีสานแบบตันดังไหมพี่น้อง <laughs> เป็นหวัดอ่อนๆมีน้ำมูกนิดๆประมาณนี้นะครับ เอ้ยพี่น้องสวัสดีได้จบเนาะเก่งอยู่เนาะแต่ละท่านบางท่านมีสามช่องสี่ช่อง ในเรื่องของช่องฟ้าของของบ่าวกวาง คลิปก็บ่ค่อยปังหรอกพี่น้องเพราะได้ส่งงานตามระบบไปจั่งซั้นล่ะครับ เหลือประมาณยี่สิบเกือบๆยี่สิบเหรียญนี่แหละนี่จะได้ถอนพี่น้อง ช่องฟ้า แต่ว่า แต่ว่าไอ้ โบนัสประสิทธิภาพรอบนี้รู้สึกว่า จะวิ่งดีอยู่ครับ จะจะวิ่งดีมากๆขอให้คลิปขอให้ โบนัสประสิทธิภาพวิ่งที่ดีๆตลอดไปนะเด้อจาก สองสาม เดือนพี่น้อง เงียบไปประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนสองเดือนสามเดือนตอนช่วงตอนช่วงที่ผมได้โบนัสประสิทธิภาพมาใหม่ๆพี่น้องเดือนแรกสองเดือนแรกนะ โอ้ดีพี่น้อง ได้เกือบ เราคูณคูณสี่ด้วยไหม ครับผมได้ผมเสียดายอยู่ผมได้ประมาณเกือบ เดือนแรกเนี่ยได้ได้ประมาณเกือบ เกือบสิบ สิบเหรียญเนี่ยครับผมสิบเหรียญคูณสี่เข้าไปพี่น้องคือเกือบสี่สิบเหรียญน่ะมันเป็นไม่ถือว่าน้อยนะสำหรับห้องห้องน้อยๆเหมือนของของไอ้ห้องไอ้บ่าวกวางชาแนลตรงตรงที่ช่องฟ้าเดือนที่สองก็ได้ซ้ำๆกันแล้วครับผม ได้ได้ซ้ำๆกันแต่ว่าได้น้อยกว่าเดือนแรก มาประมาณหก หก หกเหรียญบ่ได้เจ็ดเหรียญเนี่ยก็คูณสี่ไปอีกบัดนี้พี่น้องยี่สิบ เสียดายครับผมเป็นอย่างคำว่าคูณสี่คือคือบ่มาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีคูณสี่เข้ามานี่พี่น้องเอ้ยบ่าวกวางอย่าอัด โพสต์มือละประมาณจักหมายถึงโพสต์ภาพนิ่งโพสต์ข้อความมามือนึงนี่กะว่า เป็นสิบโพสต์ก็ได้ครับผมมือนึง <laughs> แล้วก็เราไปไล่ตอบคอมเมนต์ของใต้โพสต์เจ้าของนะครับผม เดี๋ยวแต่แล้วก็หายไปเลยครับเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก เงียบจิ๊บมาสามเดือนสี่เดือนเลยพี่น้องได้บ่ถึงเหรียญนะพี่น้อง ได้ทีละ คือทั้งเดือนน่ะได้ ได้แค่เหรียญกว่าๆพี่น้อง บางเดือนนี้ได้บ่ถึงเหรียญน่ะคิดเบิ่งครับช่วงที่เขาไม่ปล่อยนะ นี่มาเดือนนี้นี่เป็นเหตุการณ์เหมือนเหมือนเหมือนช่วง เหมือนช่วงเดือนแรกๆเลยครับผมเหมือนช่วงเดือนแรก แต่ว่าเหมือนช่วงเดือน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 แรกก็ตามแต่ว่าอ่า มันเลยมาประมาณ แบบที่เขาเหลืออยู่ประมาณบางสองอาทิตย์มันก็จะหมดแล้วพี่น้องของของของเดือนนี้ของบ่าวกวางนะครับ อุ้ยสิบห้าที่เลยพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมทุกการรับชมขอบพระคุณพลังบวกพลังใจจากคุณพี่มากเลยนะครับผม เดี๋ยวบ่าวกวางชาแนลจะทำการหยุดบันทึกคลิปเลยพี่น้องสิบห้านาทีมันจะเยอะเกินไป ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะหยุดบันทึกเลยพี่น้อง บ๊ายบาย